โอเคครับก็สวัสดีกันเช่นเคยครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ EstLenRai วันนี้ครับอยู่กับรายการเกมดีเกมแท้เกมฟรีมีแจกฟรีในโลกนะครับโอเคครับไม่รอช้าครับวันนี้เราจะมาดูนี่เลยนี่ก็คือหน้าของการแจกเกมฟรีนะครับแล้วก็เป็นเกมแท้ด้วยนะครับก็หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วมหากาพย์เกมนะครับหรือ epicgame.com นั่นเองนะครับโอเคเลื่อนลงมาครับวันนี้เรามาดูกันโอ้โหมาแล้วนี่ไงครับเกมฟรีนั่นก็คือ Mages of Mystralia นะครับโอเคก็คือผู้วิเศษแห่ง Mystralia โอเคอ่านผิดขออภัย จริงๆแล้วเราต้องล็อกอินก่อนนะครับอย่าลืมล็อกอินนะครับจากนั้นครับมารับเกมได้เลยชึ้ง โอเคครับฟรีแล้ววันนี้นะครับ269 บาทนะครับสามารถ download ได้เลย 100% จริงหรือเปล่ามากดกันครับ อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันคร่าวๆครับ4 GB RAM อ๋อ มาแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับก็ราคารวม0 บาทนะครับจากลดราคา269 บาทเลยนะครับโอ้โหทำการสั่งซื้อเกมน่าหนุกอยู่นะ อ๋อ ลองดูดิ ขอบคุณส่งอีเมลใบเสร็จของคุณไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนี่ไงสเปคต่ำมากครับต่ำมากถ้าเทียบกับสมัยนี้นะครับโอ้โหนี่ขนาดขั้นสูงนะ อ๋อโอ้โห โอเคครับอยู่ในไลบรารีเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้มีแท็บขึ้นเตือนบอกผมเรียบร้อยครับโอเค Migrate นี่ไงมาแล้วครับโอเคครับลองติดตั้งกันเลยครับ ติดตั้งได้ไหมเอ่ย โอเคก็สามารถติดตั้งได้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้ารับรองสนุกกว่านี้แน่นอนครับถ้าใครมีความถามเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเราจะมาช่วยกันหาคำตอบกับชุมชนของเราไปด้วยกันโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ